สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Full Moon Party นะไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ แล้วก็สมมติคุณโชคร้ายต้องเหมาตู้ ต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับ ก็ราวๆ สิบสาม วันนะครับ สิบสามถึงสิบสี่ วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นเรื่องของการปิดช่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเราแบบเปิดเข้าเกมมันจะให้เราเลือกสองรางวัลนะคุณต้องการเลือกไปนั่นเองนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้เราเปิดกดสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สมมติคุณมีทีมช่วยเหลือจะสามารถปิดช่องได้นะครับ แต่ว่าทีมช่วยเหลือเนี่ยคือต้องมีพวก skin ของโอเมนนั่นเองนะ สามารถปิดช่องได้หนึ่งช่องนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โดย skin โอเมนเนี่ยผมก็มองว่า ซื้อ ห้าร้อยเนี่ยปิดช่องหนึ่งช่อง ก็หนึ่งสุ่มช่องสุดท้ายเนี่ยราคา ห้าร้อย พอดีทุกคนเลื่อนลงดูได้นะครับ เนี่ย ปิดช่องสุดท้ายนะครับราคา ห้าร้อย พอดีนะครับก็เท่ากับว่าสมมติคุณจะเอา skin ของสยามนาคาเนี่ยผมว่าคุณซื้อ skin โอเมนไปเลยดีกว่านะจะทำให้คุ้มกว่านะครับเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นกิจกรรมที่มัน cooperation กันนะแบบได้ร่วมกันอะ <laughs> สามารถแบบร่วมกันนะครับหมายความว่าสมมติแบบสมมติคุณจะเอา skin สยามนาคาเนี่ยผมว่าคุณซื้อ skin โอเมนไปเลยเพราะว่ายังไงคุณเสียไปดีกว่าคุณเสีย ห้าร้อยเปล่าๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการสุ่มแต่ละครั้งเขาจะมีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองบ้างนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำการสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ skin ของมีน่า skin นี้ แล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับต้องเหมาตู้นะครับแล้วคุณแบบว่าอ่าไม่ได้เอา skin ของโอเมนนะครับต้องจ่ายแบบ pure ๆเนี่ยต้องจ่ายไปที่หก สองพันหกร้อยห้าสิบ คูปองนะครับแต่สมมติคุณซื้อ skin ของโอเมนไปแล้วใช่ไหมก็จะลดมาเหลือลดห้าร้อยคูปองลงมาก็จะเหลือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะครับสำหรับใครมี skin โอเมนอยู่แล้วเนี่ยราคาก็จะลดลงมาห้าร้อยคูปองแต่สำหรับใครที่ไม่มีโอเมนผมก็แนะนำให้ซื้อโอเมนไปด้วยนะครับแล้วคุณจะเสียทั้งหมด สองพันหกร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้สมมติคุณจะจะเอาเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อโอเมนดีกว่านะครับยังไงคุณก็คุ้มอยู่แล้วทุกคนเป็นเซตของมันเลยนะครับได้ทั้งแบบว่าอ่าได้ทั้งโอเมนได้ทั้งมีน่าผมก็ว่าโอเคอยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับฉะนั้นใครคิดยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้สำหรับกิจกรรมนี้คิดว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่สำหรับราคา สองพัน อ่า สองพัน ห้าร้อย คูปองสำหรับ สองพันหกร้อย คูปองนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะส่วนตัวผมมองว่า skin นี้เนี่ยเพิ่งมาไม่นานทุกคนแต่ว่าราคาเนี่ยลดลงมาเร็วมากเหมือนเปิดตอนเปิดตัวเนี่ยราคาจะ สามพัน กว่าๆแล้วทุกคนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยลดมาเหลือแค่เพียง สองพันหกร้อย คูปองเท่านั้นนะครับแถมยังได้ skin ติดพ่วงมาตั้งมากมายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ทุกคนดูเล่นๆสักอันสองอันแล้วกันนะครับ Error not online อ้าวเชี่ยอะไรวะเนี่ย What the fuck กิจกรรมเด้งทุกคน กิจกรรมเด้งเฉย โอ้โห จะสุ่มให้ดูซะหน่อย สยองจัดเลย เป็นอย่างนี้ตลอดเลยเวลาจะสุ่มอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้แล้วกัน โอ้โหกึ่มแล้วทีนี้ ค่อยเติมแล้วกัน ประมาณนี้สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับ skin สยามนาคาในราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ คูปอง คิดว่าแพงไปหรือเปล่า หรือว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ากับ skin หรือเปล่า ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะสำหรับผมมองว่า ราคามันก็ลงมาเยอะแถมสมมติคุณซื้อ skin นี้คุณจะได้ skin ของโอเมนแล้วก็ skin อื่นๆเพิ่มด้วยนะครับรวมๆแล้วคุณจะได้ถึงสาม skin เลยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เจอกันนะผม บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวลืมอ่านคอมเมนต์เฮ้ย โอเคครับ มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับ คลิปที่แล้วผมทำไปกี่คลิปวะ คลิปเดียวนะครับ ยอดวิวประมาณหนึ่งร้อยนะครับ มาดูกันเลย โอเค สวัสดีคุณอ่าฮารุกี้นะครับ อ้อยโยนครับ เราต้องไม่ยอมแพ้ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง <laughs> ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงอะไรล่ะ สวัสดีคุณอ่าอัตพลด้วยนะครับ ผมมองว่าไวโอคุ้มครับตอนมาใหม่ๆพันคูปอง up นะครับ ตอนนี้เนี่ยมาเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับ เอ้ย เอาว่ะ สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ผมสำหรับผมมองว่าคุ้มอยู่นะครับสองร้อยห้าสิบคูปองเลือก skin ได้ดีกว่าสุ่ม skin ที่ยังไม่มีนะครับ skin ไวโอกับนายาสวยครับผม สวัสดีคุณฮารุกี้ด้วยนะครับ รอ stream ตอนดึกมาเลยครับผม สวัสดีคุณอาที่เรียกว่าบอก skin เด็กต้าสวยนะครับ สวัสดีคุณอ่า ได้แน่นอนครับผม แน่นอนครับ ใช่ป่าวะ ผมพิมพ์ว่าแน่นอนป่ะ สวัสดีคุณอาทูเรีย สวัสดีคุณชลธาร สวัสดีคุณณัฐพงศ์ สวัสดีคุณทายสกายด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปไม่จบนะครับ แล้วก็สำหรับใครดูจบ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า สามหนึ่ง แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ สมมติคลิปนี้ไม่ถึงแปดนาทีได้หาอะไรมาใส่แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ใครคิดเห็นยังไงคิดว่าคุ้มไหมกับราคาก็สามารถพูดคุยกันได้สำหรับ skin ของอ่าใครวะ skin ของมีน่านะคิดว่าคุ้มหรือเปล่าก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย เหยียดอะลูกหนูจะไม่ต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นไหม ฮะ หนูเหยียดพ่อทำไม ฮะตุ๊ด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเย่เย่เย่มองกล้องกล้องอ่า เจ้าขาเจ้าขา เฮ้ยเอา จ้า จ้า คนดังคนดัง เหยียดอะลูกหนูจะไม่ต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นไหม ฮะ หนูเหยียดพ่อทำไม ฮะตูด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเย่เย่เย่มองกล้องกล้องอ่า เจ้าขาเจ้าขา เฮ้ยเอา จ้า จ้า คนดังคนดัง